ผมได้ item มาใหม่ครับทุกคน นี่เลย Kingston XS 1000R แล้วดูความจุดิเต็มๆ2เท มันโคตรเหมาะกับผมเลยเว้ยตอนนี้เพราะว่าทุกวันนี้ผมใช้โทรศัพท์ iPhone 16 Pro Max นะครับในการถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นู่นนี่นั่น ทีนี้เวลาเอาไฟล์ footage คลิปจากโทรศัพท์ ลงคอมอ่ะผมขี้เกียจมานั่งต่อสาย มันเสียเวลา นะครับแล้วเวลาบางทีเนี่ยเราไม่ได้ใช้เฉพาะคอมเครื่องเราเครื่องเดียว มันจะต้องใช้ตัวช่วยในการที่จะย้ายไฟล์ย้าย footage อะไปใส่เครื่องลูกน้องมั่งเครื่องตัดต่อมั่งอะไรบ้าง ก็เลยจัดตัวนี้มานะครับ XS 1000R 2 เท ความจุเหลือเฟือ ที่ผมซื้อเพราะว่าผมเห็นหลาย ๆ คนใช้ แล้วผมอยากได้บ้าง ผมเลยไปจัดมา 4,000 กว่าบาทเอง เอาลองดูหน้าตามันนะครับโหตัวมันก็เล็กมากเลยว่ะ เห็นบางที่บอกว่าตัวเท่าไฟแช็ก สั้นกว่าไฟแช็กอีกพี่น้อง ดู สั้นกว่าไฟแช็กแต่ว่าความหนาอะไรเอ่ยก็ใกล้ๆกันนะ ก็ตีซะว่าประมาณไฟแช็กแล้วกัน ใหญ่กว่าแฟลชไดรฟ์ปกติประมาณ 2 เท่านะครับ แล้วก็สีแดงแรงฤทธิ์สายที่ให้มาเป็นสาย C to A 1 เส้น แล้วก็จะมีหัวแปลงอะแดปเตอร์เป็น เห็นไหม 3.2 to C อีก 1 หัว นั่นเท่ากับว่ามันสามารถเป็น C to C 3.2 ได้เลย ราคาค่าตัวตัวนี้ประมาณ 4,400 4,500 นะ 2 เทนะ แต่ถ้าตัว 1 เทรู้สึกจะแค่ 2,900 มั้ง เสียบเรียบร้อยนะครับ ผมใช้เป็น C to C เวลาเสียบเนี่ย เห็นไหม มันจะมีไฟสีน้ำเงินน้ำเงินเป็น LED เม็ดเล็กๆ ขึ้นมา แล้วที่หน้าจอโทรศัพท์ผมก็จะขึ้นมาว่า Kingston เด้อนี่ Kingston เราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยฟึบก่อนกดเข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกค้างนะครับ แล้วก็ get info ดูได้ สเปคต่างๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับ 2 เทความจุ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดึงไฟล์นะ วิดีโอที่ผมใช้บ่อยๆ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 อ่ะ แล้วก็ย้ายนะครับไปที่ save to file นี่นะเสียบอยู่เด้อเสร็จปุ๊บมาที่ Kingston แล้วก็ save บึ๊บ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 3 4 5เฮ้ย อย่างเร็ว เร็วเพราะอะไร เร็วเพราะอะไรรู้ไหม speed เขาคือตามสเปคเลยนะครับ 1050/1000 เมกนะอ่ะทีเนี้ยเรียบร้อยแล้ว ผมจะกลับไปที่ไฟล์เช็คก่อนในโทรศัพท์ มีมาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 ไฟล์ ดึงออกเลยครับ แล้วผมจะไปเสียบที่ Type C หลังเมนบอร์ดผมนะครับ เราจะลอง speed กันพร้อมๆกัน เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็น Drive F นะ ใน My PC ของเรานี่ Drive F ผมก็มาลองกับโปรแกรมก่อนละกัน Kingston Disk Mark นะครับ เลือกแล้ว Drive F อ่ะ ไฟล์ สัก2กิกก็แล้วกัน มาลอง Sequential Read Write ครับ สเปค 1050/1000 ดูซิ ถ้า test กับ PC เนี่ย มันจะวิ่งได้สักแค่ไหน จะใกล้เคียงไหม หรือจะหายไปมากน้อยแค่ไหน อุ้ย บ้านะมึงจะใกล้เคียงเกินไปปะ สเปค 1050/1000 Sequential Read ตอนนี้ 1053 เดี๋ยวลองดู Sequential Write สิ เท่าไหร่ 949 อ่ะ ตีสัก 950 นะครับ อาจจะมีหายไปบ้างตามสัดส่วนแวะข้างทางหล่นหายบ้างนิดๆหน่อยๆ เป็นเรื่องปกติของ SSD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น M. เป็น external แบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะทำให้ speed drop ไปบ้างเล็กๆน้อยๆได้ เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ผมลองย้ายไฟล์ออกจากตัว SSD ของมัน ตึง Copy มาเลย ทั้งหมดกี่ไฟล์นะ 9 ใช่ไหม แล้วผมก็จะมาใส่ที่SSD ในคอมของผม new folder ก่อน new folder ตึ้ง แล้วก็ลองวางดูซิ โอ้โห เสร็จแล้วครับ 100%ไม่ถึง 3 วิ มันก็ประมาณนี้แหละ ใครที่เคยใช้ external SSD แบบนี้นะครับ คุณจะพอรู้มันมีหลาย speed มากเลยในท้องตลาดหลายยี่ห้อมากเลย 500/500 มั่งแหละ 1000/500 มั่งแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยอ่าน 1050 เขียน 1000 เมื่อกี้ลอง test ออกมาแล้วก็ใกล้เคียงสเปค ใครอยากจะหา SSD external แรงๆ ลองดูตัวนี้ครับ Kingston XS 1000R จะ1เท2เทก็ได้ แล้วแต่ที่คุณจะใช้เลยครับ